โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้กรุงเทพของเราไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ เพราะล่าสุดมีรายงานออกมาตอกย้ำความยิ่งใหญ่เกรียงไกร ชนิดที่ว่าเมืองหลวงไหนในโลกก็ต้องมองค้อนขวับด้วยความอิจฉา กับหัวข้อที่ว่า thirty million visitors can't be wrong หรือแปลเป็นไทยแบบได้อารมณ์ว่า คน สามสิบ ล้านคนเขาไม่ผิดหรอกที่เลือกมาที่นี่ ซึ่งนั่นทำให้กรุงเทพมหานครของเรา คว้าแชมป์เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกไปครองอีกสมัยแล้วค่ะท่านผู้ชม ปรบมือรัวๆให้กับความปังปุริเยนี้หน่อยค่ะ เรื่องของเรื่องคือตัวเลข สามสิบ ล้านคนเนี่ย มันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย ลองจินตนาการภาพตามดูว่าประชากรประเทศเรามีเกือบ เจ็ดสิบ ล้าน นี่พี่แกเล่นแห่กันมาเที่ยวกรุงเทพปีเดียวปาเข้าไปเกือบครึ่งประเทศเราแล้ว ถ้าเอาคน สามสิบ ล้านคนมายืนต่อแถวซื้อชานมไข่มุก แถวน่าจะยาวไปถึงดวงจันทร์ แล้ววนกลับมาซื้อโรตีสายไหมที่อยุธยาได้อีกรอบแน่นอน งานนี้ทำเอาคู่แข่งตลอดกาลอย่างปารีสหรือลอนดอน อาจจะต้องแอบไปนั่งซับน้ำตาที่มุมตึก เพราะถึงแม้หอไอเฟลจะโรแมนติกแค่ไหน หรือลอนดอนอายจะหมุมสวยงามเพียงใด แต่ก็ต้านทานเสน่ห์ความ Amazing Thailand ของเราไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ ชนะใส ๆ แบบไม่ต้องพึ่ง วี เอ อาร์ เลย แล้วถามว่าทำไมเขาถึงมากันเยอะแยะขนาดนี้ แหม ก็ต้องเมาส์หน่อยว่า กรุงเทพเรานี่คือส่วนผสมที่ลงตัวแบบงงๆ แต่อร่อยเหาะ เริ่มจากความร้อนก่อนเลยค่ะ ฝรั่งมังค่าเขาหนีหนาวมาเจอแดดบ้านเราที่ร้อนจนไก่สุกได้ แต่เขากลับชอบใจกันใหญ่ นอนอาบแดดกันแบบไม่กลัวผิวไหม้ ในขณะที่เราคนไทยวิ่งหาที่หลบแดดกันจ้าละหวั่น ภาพตัดมาที่แฟชั่นยอดฮิตอย่างกางเกงช้าง ที่ตอนนี้กลายเป็นชุดประจำชาติของนักท่องเที่ยวไปแล้ว มองไปทางไหนก็เจอแต่โขลงช้างเดินกันขวักไขว่ใส่คู่กับเสื้อกล้ามเดินจิบน้ำมะพร้าวลูกโตๆนี่แหละค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้ true ใครไม่ใส่ถือว่ามาไม่ถึงกรุงเทพนะจะบอกให้ นี่ยังไม่นับเรื่องอาหารการกิน บอกเลยว่าสตรีทฟู้ดบ้านเราคือ the best ของวงการท่องเที่ยวจริง ๆ เดินไปสามก้าวเจอร้านหมูปิ้ง เดินไปอีก ห้าก้าวเจอผัดไทย หันซ้ายเจอส้มตำ หันขวาเจอข้าวเหนียวมะม่วง ที่ราคาเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์แบบสุดๆ ชนิดที่ว่ากำเงินมาไม่กี่ร้อยก็อิ่มจนพุงกางได้ แถมรสชาติก็จัดจ้านถึงใจ ฝรั่งบางคนกินเผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหล แต่ปากบอกอร่อย อร่อย ยกนิ้วโป้งให้รัวๆ ดูแล้วก็น่าเอ็นดูจริง ๆ ค่ะ ส่วนเรื่องการจราจรที่พวกเราบ่นเช้าบ่นเย็นว่ารถติดแสนสาหัส เชื่อไหมคะว่าสำหรับนักท่องเที่ยว การได้นั่งรถตุกๆ ซิ่งผ่าดงรถติด หรือการได้เห็นมอเตอร์ไซค์วินขับแทรกเลนด้วย skill ระดับเทพเจ้า มันคือความตื่นเต้นเร้าใจยิ่งกว่านั่งรถไฟเหาะตีลังกาเสียอีก กลายเป็นจุดขายที่ใครๆ ก็อยากมาลองนั่งให้ลมตีหน้าเล่นๆซะงั้น นอกจากนี้ความเป็น City that never sleep ของจริงก็ต้องยกให้เราค่ะ ห้างสรรพสินค้าเปิดแอร์เย็นฉ่ำให้เดินช้อปปิ้งกันขาหลาก พอตกดึกก็มี night market มีสตรีทฟู้ดโต้รุ่ง วัดวาอารามก็สวยงามวิจิตรตระการตาชนิดที่ถ่ายรูปลงโซเชียล แล้วยอดไลค์พุ่งกระฉูด สรุปสั้นๆ อุ๊ย ห้ามสรุป เอาเป็นว่าการที่คน สามสิบ ล้านคนตัดสินใจบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากรุงเทพ ก็เพราะความครบเครื่อง ทั้งถูก ทั้งดี ทั้งสนุก และมีความ 'อิหยังวะ นิด ๆ ที่น่าค้นหา นี่แหละเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆ ก็หลงรักกรุงเทพจนต้องกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมกับตำแหน่งแชมป์โลกจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์จากฝั่งยุโรปให้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ชนิดที่ว่าเหมือนไปแอบฟังเขานั่งคุยกันในวงเบียร์ที่ถนนข้าวสารเลยค่ะ รับรองว่าอ่านแล้วจะเห็นภาพความน่ารักปนฮาของชาวตาน้ำข้าว ที่หลงรักกรุงเทพจนถอนตัวไม่ขึ้น เริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลยค่ะ พวกนี้คือสายเปรียบเทียบชีวิตจริงกับสวรรค์ คอมเมนต์จากหนุ่มอังกฤษรายหนึ่งที่เปิดประเด็นมาแบบขิงๆว่า พวกนายรู้อะไรไหม อยู่ลอนดอนฉันเป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาที่กินแซนด์วิชเย็นชืดมื้อเที่ยง แต่พอก้าวเท้าแตะสนามบินสุวรรณภูมิปุ๊บ ฉันกลายเป็นราชาทันที เขาเล่าอย่างออกรสว่าเงิน สิบ ยูโรในบ้านเขาแทบจะซื้ออะไรไม่ได้ แต่ที่กรุงเทพ สิบ ยูโรนี่เนรมิตสตรีทฟู้ดได้เต็มโต๊ะ แถมยังมีเงินทอนไปซื้อเบียร์เย็นๆมาจิบได้อีก งานนี้ทำเอาเพื่อนร่วมชาติเข้ามาผสมโรงกันใหญ่เลยค่ะ บอกว่ากรุงเทพคือสถานที่บำบัดจิตใจชั้นดี เพราะค่าครองชีพที่นั่นทำให้พวกเขารู้สึกรวยขึ้นมาทันตาเห็น เรียกว่ามาเที่ยวทีไร อีโก้พองโตกลับไปทุกที ต่อด้วยสายบูชาสายฉีดชำระ อันนี้เป็นไฮไลท์ที่ฮามากค่ะ มีคอมเมนต์จากสาวยุโรปคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเปิดโลกทัศน์ใหม่ที่กรุงเทพ เธอบอกว่าฉันไม่เข้าใจว่าทำไมยุโรปถึงยังใช้กระดาษชำระกัน ในขณะที่กรุงเทพเขามีปืนฉีดน้ำมหัศจรรย์ติดตั้งอยู่ในทุกห้องน้ำ เธอร่ายยาวถึงความประทับใจแรกพบกับเจ้าสายฉีดก้นบ้านเรา ว่ามันคือสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ถึงขนาดมีคนเข้ามาคอมเมนต์เสริมว่า พอกลับไปยุโรปแล้วรู้สึกชีวิตขาดสุขอนามัย จนต้องสั่งออนไลน์ไปติดตั้งที่บ้านบ้างซะงั้น กลายเป็นว่าสิ่งดึงดูดใจไม่ใช่แค่วัดสวยๆ แต่เป็นอุปกรณ์ในห้องน้ำซะงั้นค่ะ ที่ทำเอาฝรั่งมังค่าติดอกติดใจ ข้ามมาที่สายจราจรพาเพลินกันบ้างค่ะ แม้รถจะติดแค่ไหน แต่เชื่อไหมคะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่กลับมองเป็นเรื่องตื่นเต้น มีหนุ่มเยอรมันคนหนึ่งมาเล่าประสบการณ์การนั่งรถตุกๆว่า มันคือรถไฟเหาะในชีวิตจริงที่ราคาถูกกว่าดิสนีย์แลนด์ เขาบรรยายความรู้สึกตอนพี่วินซอกแซกไปตามช่องว่างระหว่างรถเมล์กับฟุตบาท ว่าหัวใจเขาเต้นแรงยิ่งกว่าตอนบอกรักแฟนครั้งแรกเสียอีก แถมยังชมเปาะว่าคนขับรถที่นี่มีทักษะระดับนักแข่ง เอฟ วัน ชัดๆ อ่านแล้วก็นึกภาพตามเลยว่าหน้าตาเขาคงเหวอเหวอปนสะใจขนาดไหน และที่ขาดไม่ได้ก็คือสายอาหารผู้กล้าที่คอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเรื่องความเผ็ดค่ะ มีคุณลุงฝรั่งเศสมาบ่นแบบน่าเอ็นดูว่า ฉันบอกคนขายว่า no spicy หรือเผ็ดนิดหน่อย แต่สิ่งที่ได้มาคือลาวาภูเขาไฟระเบิดในปาก เขาเล่าว่ากินไปร้องไห้ไป เหงื่อท่วมตัวเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาใหม่เลย แต่ประโยคจบกลับหักมุมว่า แต่พรุ่งนี้ฉันก็จะไปกินอีก เพราะมันอร่อยจนหยุดไม่ได้ นี่แหละค่ะมนต์เสน่ห์ของอาหารไทย เจ็บแล้วไม่จำของจริง ยิ่งพวกเมนูแปลกๆ อย่างแมลงโถดนี่ กลายเป็น challenge ยอดฮิตที่พวกเขาต้องถ่ายรูปอวดเพื่อน ประมาณว่าดูสิ ฉันกินรถด่วนได้แล้ว ฉันคือคนไทยเต็มตัวแล้ว ปิดท้ายด้วยความเห็นแนวน้อยใจบ้านเกิดที่อ่านแล้วภูมิใจแทนคนไทยค่ะ หลายคนคอมเมนต์เปรียบเทียบความปลอดภัยว่า เดินในกรุงเทพตอนตีสองยังรู้สึกปลอดภัยกว่าเดินในปารีสหรือบาร์เซโลนาตอนทุ่มหนึ่งเสียอีก พวกเขาประทับใจที่ร้านรวงเปิดต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีของกินเยอะกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านเขา บางคนถึงขั้นประกาศตัวว่าเกษียณเมื่อไหร่เจอกันที่กรุงเทพแน่นอน เพราะติดใจรอยยิ้มและการบริการแบบ Service Mind ของคนไทย ที่ถึงแม้จะคุยกันคนละภาษา แต่ภาษามือและรอยยิ้มก็ทำให้พวกเขาอบอุ่นหัวใจได้เสมอ เรียกว่าอ่านคอมเมนต์ยาวเหยียดนี้จบแล้ว สรุปได้เลยว่า ชาวยุโรปเขาไม่ได้อยากมาเที่ยว แต่เขาหลงรักความวุ่นวายที่ลงตัวของกรุงเทพเข้าเต็มเปาจนยกให้เป็นบ้านหลังที่สองในดวงใจไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาถึงคิวชาวเน็ตจีน หรือที่พวกเราชอบเรียกกันเล่น ๆ ว่า พี่จีน หรือชาวเน็ตแดนมังกรกันบ้าง ขอบอกเลยว่าฝั่งนี้เขาก็เมาท์มอยกันแซ่บพริกสิบเม็ดไม่แพ้กัน เผลอๆจะบันเทิงกว่าด้วยซ้ำ เพราะวัฒนธรรมเขาใกล้เคียงกับเรา เรื่องขิงก็ข่า เรื่องฮาก็เฮ นี่อ่านแล้วต้องกลั้นขำแน่นอนค่ะ เริ่มเปิดประเด็นด้วยความรู้สึกที่เหมือนกลับบ้านกันก่อนเลย ทันทีที่ข่าวกรุงเทพครองแชมป์ สามสิบ ล้านคนสะพัดไปในแอปยอดฮิตอย่างโดยิน หรือ TikTok จีน และเวยโป๋คอมเมนต์แรก ๆ ที่โผล่มาคือการแซวตัวเองว่า สามสิบ ล้านเนี่ยเป็นคนจีนไปแล้ว ยี่สิบเก้า ล้านหรือเปล่า คือเขาแซวกันเองว่าเดินในกรุงเทพนี่แทบไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเลย หันซ้ายก็เจออาหมวย หันขวาก็เจออาตี๋ ป้ายร้านค้าก็มีภาษาจีน เมนูอาหารก็ภาษาจีน จ่ายเงินก็สแกน Alipay หรือ WeChat Pay ได้ทุกที่ จนมีคอมเมนต์ระดับตำนานอันนึงบอกว่า ตกลงนี่ฉันบินมากรุงเทพ หรือแค่นั่งรถเมล์มาเที่ยวมณฑลที่ สามสิบห้า ของจีนกันแน่ สะดวกเกิน กลายเป็นโจ๊กขำขันที่เขารู้สึกอุ่นใจเหมือนมาเที่ยวสวนหลังบ้านตัวเองค่ะ แล้วเรื่องของกินนี่คือวาระแห่งชาติของชาวเน็ตจีนค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนนี่คือพระเจ้า มีรีวิวหนึ่งที่เป็นไวรัลสุดๆ คืออาหมวยนักกินโชว์ skill การกินทุเรียนหมอนทองแบบบุฟเฟ่ต์แล้วบรรยายด้วยสายตาเป็นประกายว่า ทุกคน นี่คือสวรรค์ของคนรักทุเรียน ราคาที่นี่ถูกจนฉันอยากจะร้องไห้ อยู่จีนซื้อได้แค่พลูเดียว อยู่ไทยเหมาได้ทั้งลูก คอมเมนต์ข้างล่างก็พากันแท็กเพื่อน แท็กแฟน ชวนกันมาทำภารกิจ กินทุเรียนให้ตัวแตกกันยกใหญ่ นี่ยังไม่รวมลัทธิบูชาเซเว่นอีเลฟเว่นเมืองไทยนะคะ เชื่อไหมว่าชาวจีนเขากรี๊ดแซนด์วิชอบร้อนกับนมขวดๆในเซเว่นบ้านเรามาก ถึงขั้นมีกระทู้แนะนำ top สิบ ของกินในเซเว่นไทยที่ต้องล่าให้ครบ ใครมาแล้วไม่ได้กินถือว่ามาเสียเที่ยว กลายเป็นว่าร้านสะดวกซื้อบ้านเรากลายเป็นแหล่งเช็คอินสุดฮิตไปซะงั้น อีกเรื่องที่ต้องเล่าคือเทรนด์ชุดนักเรียนและชุดไทยที่วัดอรุณค่ะ อันนี้คือ fever หนักมากในโซเชียลจีน สาวจีนหลายคนคอมเมนต์ว่า ความฝันสูงสุดคือการได้ใส่ชุดนักเรียนไทย แล้วปักชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยที่อ่านไม่ออกแต่รู้ว่าน่ารัก หรือไม่ก็ต้องไปเช่าชุดไทยที่วัดอรุณ แล้วถ่ายรูปให้เหมือนเจ้าหญิง จนเกิดเป็นสงครามขนาดย่อมๆในช่องคอมเมนต์ที่มาเถียงกันว่ามุมไหนของวัดอรุณถ่ายรูปสวยที่สุด หรือร้านเช่าชุดร้านไหนแต่งหน้าฉ่ำกว่ากัน อ่านแล้วก็น่าเอ็นดูความจริงจังของเขาค่ะ เพราะเขาทำการบ้านมาดีมาก เผลอๆรู้มุมถ่ายรูปดีกว่าคนไทยเราอีก และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือเรื่องความปลอดภัย ที่เคยเป็นกระแสดราม่าหนังเรื่อง No More Bets จนคนจีนกลัวไม่กล้ามาพักหนึ่ง ตอนนี้ชาวเน็ตจีนเสียงแตกแต่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ มีคนมาคอมเมนต์แก้ข่าวให้รัวๆเลยว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากไทย ปลอดภัยจะตาย ไม่มีใครมาจับตัวหรอก มีแต่แม่ค้าที่ตลาดน้ำนั่นแหละที่จะจับมือเธอให้ชิมขนมฟรี หรือไม่ก็แซวกลับพวกที่ยังกลัวว่า งั้นพวกเธอก็กลัวไปเถอะ ฉันจะไปเที่ยวแทนเอง รถจะได้ไม่ติด สรุปบรรยากาศโดยรวมในคอมเมนต์คือชาวจีนเขารักความสบายๆ คำนี้เขาพูดทับศัพท์เลยนะ ชอบความใจดี ยิ้มง่าย และความไม่เคร่งเครียด ซึ่งต่างจากสังคมการทำงานอันดุเดือดที่บ้านเขา การได้มากรุงเทพสำหรับพวกเขา จึงเหมือนการได้มาพักผ่อนบำบัดจิตใจอย่างแท้จริงค่ะ